ถ้าปฏิกิริยาเคมีเกิดเร็วขึ้นก็เป็นตัวเร่ง พื้นที่ผิวของสารตั้งต้นเยอะๆก็เร่งให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น ความเข้มข้น ของสารก็มีผลนะ ปริมาณสารไม่เกี่ยวนะ ความเข้มข้นก็เกี่ยว อุณหภูมิสูงปฏิกิริยาเคมีที่เป็นเพศดูดความร้อนก็ชอบ นะชอบนะ อุณหภูมิสูงก็เกิดเร็ว มาข้อ 3 ครับ ช้าไปแล้ว น้ำตาลทราย C6H12O11 แกรไฟต์คาร์บอนอย่างเดียว เกลือแกงโซเดียมคลอไรด์ตะกั่วโลหะครับเป็น Pb ครับเป็นธาตุแมกนีเซียมธาตุโลหะครับ ภาชนะ 3 ใบระบุ A B C โดยมีใบกำกับคุณสมบัติดังนี้ A เป็นของแข็งในธรรมชาติ ทนความร้อนได้สูงกว่า B และ C นำไฟฟ้าได้เมื่ออุณหภูมิสูงมากๆ จนถึงจุดหนึ่ง ลุกติดไฟ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เอาละสิ เรารู้แล้วครับตัวที่จะได้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นไง ต้องมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบอะถึงจะได้คาร์บอนไดออกไซด์ตัวอื่นไม่มีทางได้เลยครับ หาให้เจอนะครับแล้วค่อยๆตัดไปทีละตัวทีละตัวนะครับ อันที่สองนำไฟฟ้าได้ อุ้ยถ้านำไฟฟ้าได้น้ำตาลทรายไม่นำไฟฟ้าครูปูได้แล้วตัวหนึ่งน่าจะเป็นแกรไฟต์ครับ ครูปูได้ว่านำไฟฟ้าครับ ทนความร้อนสูงเป็นของแข็งในธรรมชาติ B นำไฟฟ้าได้ในของเหลว B pH เป็นกลาง B pH เป็นกลาง แมกนีเซียมตะกั่วนำสถานะเหลว ข้อนี้ยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ครูปูรู้แล้ว น่าจะเป็นเกลือแกงครับ เกลือแกงเป็นสารประกอบไอออนิกครับ ถ้าเรียนป.6 เรานะ เรามีสารประกอบไอออนิกเนี่ยเรามีสอนนะเกลือแกงนำไฟฟ้าได้ ถ้าเป็นของเหลว ละลายน้ำเป็นกลางครับ สารละลายเป็นกลาง ตะกั่วละลายน้ำแมกนีเซียมละลายน้ำแมกนีเซียมบวกน้ำเนี่ยดีไม่ดีเกิดแมกนีเซียมออกไซด์นะครับความไวสาร C นำไฟฟ้าได้ทั้งของแข็งของเหลวทำยากับกรด ไฮโดรคลอริกเกิดแก๊สไฮโดรเจนอันนี้เป็นโลหะครับ ของเหลว ทำยากับกรดได้ตะกอนสีขาวเอาละสิแมกนีเซียมคลอไรด์กับเลดคลอไรด์อันไหนได้ตะกอนสีขาวข้อนี้ยากครับข้อนี้ตอบตะกั่วครับ เลดคลอไรด์เป็นสีขาวตะกั่วเหลวก็นำไฟฟ้า นะแล้วก็โลหะ